ครับขอบคุณท่านประธานและท่านสมาชิก วุฒิสภาทุกๆท่านนะครับในทุกๆข้อสังเกตที่มีให้ สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ ผมขออนุญาต ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ประเด็นแรกจากท่านพรชัยนะครับ 3-4 ประเด็นนะครับ เรื่องแรกครับเรื่องวิกฤตศรัทธา ของประชาชนที่มีต่อสถาบัน นะครับผมขออนุญาต นำเรียนอย่างนี้ครับว่า ในระบบของศาลยุติธรรมเองเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ศาลมีคำพิพากษาออกไปจะให้คู่ความทั้งสองฝ่ายพึงพอใจเนี่ยค่อนข้างยากเพราะต้องมีฝ่ายหนึ่งแพ้ฝ่ายหนึ่งชนะนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการพัฒนาองค์กรของเราในด้านของการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนเนี่ย เรายังมี หน่วยองค์กรที่สำคัญอยู่องค์กรหนึ่งนั่นคือของคณะกรรมการตุลาการที่ กำกับดูแลวินัยของข้าราชการตุลาการให้เป็นไปตามแบบแผนที่กำหนดไว้ นะครับ จากตัวอย่างของการลงโทษที่ท่านพรชัยให้ข้อมูลมาจริงๆแล้วมองอีกมุมหนึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่า กรรมการตุลาการเอาจริงกับเรื่องวินัยของข้าราชการตุลาการนะครับ หลายเรื่องนะครับอาจจะไม่ได้มีใบเสร็จนะครับเพียงแค่มีความเข้าไปเกี่ยวพันหรือ เข้าไปเชื่อมโยงได้ถึงแม้จะไม่ได้มีรูปธรรมกรรมการตุลาการก็พิจารณาโทษค่อนข้างเด็ดขาดนะครับนี่คือ เสาหลักย่อยๆอีกหนึ่งเสาหลักของการบริหารงานบุคคลของกรรมการของศาลยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ผมกลับมองว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้สังคมเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ตามกต.ยังเอาจริงกับทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับแต่ทั้งนั้นในข้อสังเกตต่างๆที่จะนำไปสู่การ สร้างความเชื่อมั่นจากท่านพรชัยผมก็จะรับเป็นข้อสังเกตไปนะครับผม ในประเด็นต่อมาครับเกี่ยวกับเรื่องระบบการฎีกาในคดีแพ่งนั้นใช่ครับในอดีตที่ผ่านมาการฎีกาในคดีแพ่ง เป็นระบบสิทธิ์นะครับแต่หลายปีมาแล้วกฎหมายตรงนี้ถูกแก้ไขไปนะครับประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งเนี่ยเป็นระบบอนุญาตนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะ ในคดีส่วนแพ่งเท่านั้นนะครับคดีในส่วนอาญาหลายเรื่องนะครับเราก็ปรับตามบริบทของสังคมโลกที่เป็นระบบอนุญาตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีทุจริตคดียาเสพติดคดีค้ามนุษย์อีกหลายๆเรื่องทุกวันนี้ วิวัฒนาการของโลกเราเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นระบบอนุญาตค่อนข้างเยอะแล้วอันนี้เป็นเรื่องที่เรา ปรับตัวตามสังคมของโลกด้วยเหมือนกันแต่ทีนี้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนผมเชื่อมั่นว่าก็จะมีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยนะครับสำนักงานศาลยุติธรรมเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเสียงสะท้อนในส่วนนี้นะครับเราก็พยายามเก็บข้อมูลอยู่ครับว่าการปรับทิศทางต่อไปในอนาคตจะปรับไปในทิศทางไหนที่จะเกิดความเป็นธรรมกับความมากที่สุดนะครับเราก็ยังเก็บข้อมูลอยู่นะครับแล้วก็ ผมเชื่อมั่นว่าในอนาคตเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับให้เหมาะสมกับบริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็รับเป็นข้อสังเกตตรงนี้นะครับอันนี้อาจจะเป็นข้อมูลในเชิงวิชาการในเชิงกฎหมายเป็นนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่เราไม่ได้นิ่งนอนใจตรงนั้นนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลตรงนี้นะครับส่วนประเด็นสุดท้ายที่ท่านพรชัยฝากไว้นั่นก็คือเรื่องของการบันทึกคำพยานด้วยการอมความ ในอดีตที่ผ่านมาศาลยุติธรรมเนี่ยอยู่ในระบบนี้มา ผมว่าน่าจะร่วมรวม100 ปีนะครับเราก็พัฒนามาเรื่อยนะครับปัจจุบันเนี่ยเราพยายามสร้างห้องพิจารณาคดีต้นแบบนะครับพยายามนำระบบเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับ จริงอยู่ครับ ระบบ AI ในโลกปัจจุบันเนี่ยสามารถตอบสนองเรื่องนี้ได้ก็จริงนะครับแต่ว่า ทุกๆวันเนี่ยแพลตฟอร์มต่างๆของ AI เนี่ยผมนำอย่างนี้เลยว่าเท่าที่เราศึกษากันมาเนี่ยยังต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ข้างนอกอยู่นะครับเราจะทำระบบนี้ได้อย่างสมบูรณ์หมายความว่าเราต้องมีเซิร์ฟเวอร์เป็นของเราเองนะครับต้องมีการประมวลผลภายในหน่วยงานของเราเองซึ่งทุกวันนี้สำนักเทคโนโลยีเองก็รับการบ้านตรงนี้ไปอยู่แล้วนะครับเราพยายามจะพัฒนาตรงนี้แต่เรายังไม่กล้าที่จะไปใช้ระบบจากแพลตฟอร์มของแอปพลิเคชันจากภายนอกนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆที่คู่ความนำมาสู่ศาลเนี่ยผมคิดว่าเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องของส่วนบุคคลมากๆถ้าหากถูกเผยแพร่ออกไปมันก็อาจจะมีภัยตามมาอีกหลายเรื่องนะครับแต่ยืนยันครับท่านครับว่าเราไม่ได้หยุดที่จะพัฒนาตรงนี้นะครับเราพยายามจะหาเทคโนโลยีที่เป็นเฉพาะเพื่อใช้กับงานของเราโดยเฉพาะแล้วก็สำคัญที่สุดเราต้องมีเซิร์ฟเวอร์เป็นการเฉพาะของเราด้วยนะครับยังติดตามที่จะพัฒนาตรงนี้อยู่อย่างต่อเนื่องครับท่านครับนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนตรงนี้นะครับส่วนในข้อสังเกต 4-5 ประเด็นของท่านนะครับก็ผมขอรับเป็นข้อสังเกตไปนะครับในส่วนของเรื่องกระบวนการสอบคัดเลือกข้าราชการตุลาการในตำแหน่งผู้ช่วยผู้พิพากษานั้นเนี่ย นำเรียนอย่างนี้ครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีการสอบอยู่3สนามอย่างที่ท่านมีข้อมูลนะครับสนามใหญ่สนามเล็กแล้วก็สนามจิ๋ว แต่ผมขออนุญาตนำเรียนข้อมูลยืนยันนะครับว่า ด้วยสัดส่วนถ้าเราดูด้วยสัดส่วนที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับปัจจุบันเนี่ยสนามจิ๋วก็ไม่ได้สอบได้มากกว่าสนามใหญ่นะครับท่านนะครับด้วยสัดส่วนบางปีเนี่ยได้ไม่กี่สิบคนด้วยซ้ำไป20กว่าคนก็มีอะไรก็มีนะครับขณะที่สนามใหญ่เนี่ยบางรุ่นบางปีสอบได้100กว่าคนเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในภาพรวมของทุกๆสนามสอบเนี่ยทุกวันนี้เอาตัวเลขมาดูเอามากางดูได้เลยนะครับว่า มันไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนว่าจิ๋วต้องได้มากกว่าเล็กเล็กต้องได้มากกว่าใหญ่ก็ยังถัวเฉลี่ยกันไปอยู่ตามสัดส่วนของความรู้ความสามารถของผู้สอบได้นะครับแต่ขณะเดียวกันในเรื่องการสอบในหลายๆสนามเนี่ยด้วย เสียงสะท้อนจากสังคมเราก็ไม่ได้หยุดนะครับทางคณะกรรมการตุลาการเองก็มีการตั้งคณะทำงานเพื่อจะพัฒนาตรงนี้ว่าในอนาคตจะปรับไปในทิศทางไหนนะครับเรายังดูอยู่นะครับก็ขอบคุณในข้อสังเกตในข้ออื่นที่เป็นข้อปลีกย่อยนะครับเราก็รับเป็นข้อสังเกตไปพัฒนาองค์กรของเรานะครับผมต่อไปครับในส่วนของท่าน เทวฤทธิ์มณีฉายนะครับที่ให้ข้อสังเกตอยู่ 3-4 ประเด็นนะครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่ท่านให้ความสำคัญผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องหลักสูตรบยศ นะครับ ผมนำเรียนอย่างนี้ครับว่า หลักสูตรบยศมีขึ้นได้ด้วย ระเบียบของคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมนั่นคือเราจะมีระเบียบกำกับอยู่แล้วก็จะมีคณะกรรมการกำกับหลักสูตรนะครับคณะกรรมการกำกับหลักสูตรเนี่ยประกอบไปด้วยท่านประธานศาลฎีกาท่านเป็นประธานอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของในส่วนของตุลาการท่านอธิบดีศาลใหญ่นะครับที่สำคัญกว่านั้นครับเรามีกรรมการที่เป็นตัวแทนจากบุคคลภายนอกนะครับท่านอัยการสูงสุดท่านปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงยุติธรรม นะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินายกสภาทนายความซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมทั้งสิ้นนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตามข้อมูลที่ท่านเทวฤทธิ์ นำมา อภิปรายเนี่ยก็คือมีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาจากข้าราชการตุลาการสองท่านตามที่ได้ข้อมูลมานะครับ ทั้งสองในทุกๆคำถามที่ถามมาจากการยื่นหนังสือครั้งแรกรวมถึงการทำผลประเมินในครั้งหลังเนี่ยนะครับก็เรียนยืนยันอย่างนี้ครับว่า ในทุกๆข้อท้วงติงต่างๆนะครับ เราได้นำไปให้คณะกรรมการกำกับหลักสูตรพิจารณานะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยคณะกรรมการหลักสูตรได้พิจารณาในทุกๆประเด็น นะครับแล้วก็ได้ดูในทุกๆคำถามที่เป็นแบบสอบถามนะครับ สุดท้ายครับคณะกรรมการหลักสูตรก็มีความเห็นว่าหลักสูตรเนี่ยยังคงมีความจำเป็นอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราคงไม่ได้เดินหน้าต่อในรูปแบบเดิมนะครับเรานำข้อสังเกตต่างๆจากคณะกรรมาธิการที่ให้เราไปให้ข้อมูลนะครับเอามาพิจารณาประกอบด้วยเพราะฉะนั้นหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงหรือบยศเนี่ยที่พูดถึงกันอยู่เนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ย เรามีการปรับรูปแบบ นะครับพอสมควรเลยนะครับตั้งแต่สัดส่วนของผู้เข้าเรียนที่ประกาศชื่อไปจะเห็นได้ว่าตุลาการเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับภาครัฐอื่นเพิ่มจำนวนมากขึ้นเอกชนลดน้อยลงมากๆนะครับในยุคปัจจุบันนี้ ประการต่อมาเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับปีนี้ค่อนข้างเข้มงวดมากๆนะครับเราให้ความสำคัญกับผู้ที่มีอรรถคดีอยู่ระหว่างพิจารณานี่ ไม่ได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะอาญาหรือทางแพ่ง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถึงแม้จะเป็นภาคอาญาเนี่ยถ้าถึงที่สุดไปแล้วเราก็ดูในบางประเด็นด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างเข้มงวดกับตรงนี้มากๆนะครับจะไม่มีผู้ที่มีอรรถคดีอยู่ในศาลเลยส่วนการสร้างปัญหาระบบ connection เนี่ยผมเข้าใจว่าเรื่องนี้คงมีการพูดคุยกันมามากพออยู่แล้วนะครับมีการชี้แจงในกรรมาธิการในหลายๆคณะค่อนข้างมากนะครับผมคิดว่าเมื่อ สุดท้ายแล้วคณะกรรมการกำหนดหลักสูตรเนี่ยได้พิจารณาแล้วคิดว่า จะให้มีหลักสูตรนี้ต่อไปตามงบประมาณที่ได้รับมานะครับเราก็จะใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์แล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่า จะไม่ได้หยุดการปรับปรุงนะครับเรายังนำข้อสังเกตจากกรรมาธิการที่เราไปให้ข้อมูลในหลายๆเรื่องนะครับมาปรับปรุงอยู่นะครับก็ อยู่ระหว่างการดำเนินการต่อไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ท่านเทวฤทธิ์ให้ข้อมูลนะครับประเด็นต่อมาครับในเรื่องของ ระบบ e-filing ค่าถ่ายเอกสารนะครับ ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่า ถึงแม้จะไม่มีระบบ e-filing นะครับคู่ความที่มาฟ้องคดีก็ต้องไปแบกรับค่าใช้จ่ายในการถ่ายเอกสารเพื่อทำเป็นสำเนาคำฟ้องและสำเนาเอกสารท้ายคำฟ้องเพื่อส่งให้แก่คู่ความฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วนะครับเมื่อเรามีระบบ e-filing เข้ามามันต้องมีการจัดพิมพ์เอกสารออกมาเพื่อเอาไปส่งต่อนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไงเสียมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า ประเด็นที่ท่านสอบถามว่าการปรับจาก1บาทเป็น3บาทเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับตั้งแต่เราเริ่มใช้ระบบ e-filing เพื่อให้บริการประชาชนนะครับการ คิดค่าถ่ายเอกสารเนี่ย แน่นอนครับศาลเองคงไม่ได้เป็นองค์กรที่จะไปบริการเอกสารอยู่แล้วนะครับเราก็จะต้องมีหน่วยงานเนี่ยที่มารับภาระตรงนี้แทนเรานะครับ ที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการผู้ที่ใช้ระบบเนี่ยจะทราบดีว่าต้นทุนที่ใช้อยู่เดิมเนี่ยแบกภาระอยู่ค่อนข้างมากนะครับเราค่อยๆปรับแต่เราเดิมเลยเคยมีการเสนอถึงว่าจะปรับขึ้นไป5บาทอะไรไม่เลยเราคิดว่าเราคงยังไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับเราจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับดูก่อนว่าถ้าปรับตรงนี้แล้วเนี่ยมันลดภาระลงมาได้นะครับเราก็พยายามที่จะปรับตรงนี้ตามเหตุตามผลที่เหมาะสมจริงๆนะครับคงไม่ได้เป็นการสร้างภาระอะไรที่มากเกินไปนะครับ ในส่วนของท่าน กรพจน์นะครับขอบคุณมากๆครับผมกราบขอบคุณมากๆในทุกๆข้อสังเกตนะครับก็ขอนำเรียนอย่างนี้ด้วยนะครับว่าการนำเทคโนโลยีมาใช้กับงานของศาลเพื่อพัฒนาการให้บริการประชาชนเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำระบบเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยเรามีแผนพัฒนาตรงนี้ที่ต้องปรับทุกๆ4ปีอยู่แล้วแล้วก็บังเอิญ รอบ4ปีที่ผ่านมาเนี่ยแผนยุทธศาสตร์ของสำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ยครบรอบใน68นี้พอดีนะครับแผนยุทธศาสตร์ฉบับใหม่เนี่ยเรามียุทธศาสตร์ในการพัฒนาตรงนี้ในเกือบทุกด้านตามที่ท่านให้ข้อสังเกตอยู่แล้วนะครับเราคิดว่าคงต้องใช้เวลาในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของ ในบางประเด็นเรื่องของเงินกลางที่ท่านให้ข้อสังเกตว่าปริมาณมันสูงขึ้นนะครับก็ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าเงินกลางที่สูงขึ้นเนี่ยมันก็เป็นไปตามปริมาณคดีที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละปี นะครับในหลายๆรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยสถิติคดี ที่เข้าสู่ศาลยุติธรรมเนี่ย1,800,000 กว่าเรื่องนะครับปัจจุบันนี้นะครับเฉลี่ยปีละ2 ล้านเรื่องแล้วครับแล้วในอนาคตก็อาจจะเพิ่มมากขึ้น แต่สำนักงานศาลยุติธรรมเองเนี่ยก็มีมาตรการในการกำกับดูแลในการบริหารความเสี่ยงตรงนี้นะครับเราจะต้องนำเทคโนโลยีและเรื่องมาใช้ตามที่ได้ในข้อสังเกตนะครับคงต้อง ใช้เป็นแมนนวลอย่างเดียวคงไม่ได้ละนะครับต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาแน่นอนนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำนักงานศาลเองเนี่ยก็ต้องรับโจทย์ตรงนี้มาแก้ปัญหาอยู่แล้วนะครับขอบคุณในความห่วงใยตรงนี้แล้วก็คงไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับคงยังต้องพัฒนาระบบเทคโนโลยีเพื่อเอามาสนับสนุนตรงนี้ต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องของการปรับสมดุลนะครับในเรื่องของสินทรัพย์ทางกายภาพกับสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับผมนำเรียนข้อมูลอย่างนี้ครับว่าในเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ย ถ้าเรามองที่ตัวเลขมันอาจจะไม่ได้สูงนะครับเนื่องจากซอฟต์แวร์เนี่ยเมื่อใช้ไปเนี่ยผ่านไปไม่กี่ปีเนี่ยมันจะเริ่มล้าสมัยละไม่ทันสมัยละของเดิมมันก็จะถูกทิ้งหายไปเลยนะครับเราเอาเทคโนโลยีตัวใหม่มาใช้ซอฟต์แวร์ตัวใหม่มาใช้ก็ต้องมาลงทุนตรงนี้ใหม่นะครับแต่สินทรัพย์ทางกายภาพเกี่ยวกับอาคารสถานที่เนี่ยมันอยู่แล้วมันยังอยู่ยั้งยืนยงค่อนข้างนานนะครับมันเลยก็ทำให้สัดส่วนตรงนี้อาจจะดูแล้วว่าเหมือนเราลงทุนในซอฟต์แวร์น้อยเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็มีการทบทวนแผนยุทธศาสตร์ด้านนี้นะครับว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยเพื่อตอบสนองการให้บริการประชาชนนะครับผม สำหรับในส่วนที่ท่านอังคณาสอบถามมานะครับ ใน2เรื่องใหญ่ๆครับเรื่องแรกก็คือเรื่องหนี้สิน นะครับที่เกิดจากการถูกฟ้องคดีนะครับ นำเรียนอย่างนี้ครับว่าการถูกฟ้องคดีในส่วนของสำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ย มีอยู่แค่2เรื่องหลักๆเท่านั้นนะครับก็คือมูลหนี้ตามสัญญานั่นคือเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่ผู้รับจ้างทิ้งงานผู้รับจ้างผิดสัญญาผู้รับจ้างส่งมอบงานไม่ทันในกำหนดจนเป็นเหตุให้นำไปสู่การเลิกสัญญานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเลิกสัญญาไปเนี่ยคู่สัญญาอาจจะยังไม่พึงพอใจก็ไม่ใช่สิทธิ์ฟ้องร้องก็ว่ากันไปตรงส่วนนั้นสำนักงานศาลก็ไปต่อสู้คดีซึ่งเป็นมูลหนี้ที่เกิดจากสัญญาเป็นส่วนใหญ่นะครับอาจจะมีอยู่บ้างที่เป็นเรื่องของการบริหารงานบุคคล นะครับที่เกิดจากการโยกย้ายแล้วก็มีการนำคดีไปฟ้องที่ศาลปกครองนะครับแต่ในภาพรวมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมูลหนี้จากสัญญาที่เกิดจากการจัดซื้อจัดจ้างที่เราไปบอกเลิกสัญญาหรือคู่สัญญาเป็นฝ่ายผิดสัญญาแล้วเราปฏิเสธนะครับจะเป็นลักษณะนั้นนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายครับเรื่องระบบ COS ระบบ COS เนี่ยงบประมาณที่เอามาใช้ในเรื่องระบบ COS เนี่ยไม่ได้อยู่ในงบประมาณหลักของ Big Data นะครับผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานแล้วก็นำเรียนต่อที่ประชุมนะครับว่า ระบบ COS ดั้งเดิมเลยเนี่ยเป็นเพียงระบบติดตามข้อมูลคดีเท่านั้นเป็นระบบให้บริการข้อมูลทางคดีเพื่อเข้ามาติดตามดูว่าข้อมูลของเราเรื่องคดีเราคืบหน้าไปถึงไหนนะครับจนกระทั่งต่อมา ในปลายปี 2562 ต่อเนื่องปี 2563 ที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับเรานำระบบ COS เนี่ยมาปรับเพิ่มเติมเพื่อให้บริการประชาชนแต่ต้องยืนยันครับว่าระบบ COS ไม่ใช่ระบบหลักในการส่งคำคู่ความเป็นแค่ระบบติดตามข้อมูลคดีเท่านั้นนะครับเมื่อเราปรับใช้มาระยะหนึ่งระบบ COS เรามีการให้บริการส่งคำคู่ความผ่านระบบเป็นไฟล์ PDF ซึ่งไฟล์ PDF เองเนี่ยต้องเรียนว่า เป็นอุปสรรคอย่างมากนะครับกับเรื่องมัลแวร์ก็ดีเรื่องไวรัสเรื่องอะไรก็ดีนะครับถึงแม้จะมีระบบที่ดีคอยคัดกรองเนี่ยแต่มันก็ยังมีช่องโหว่อยู่มากมายนะครับเราก็เลยใช้ระบบ e-filing อย่างที่ท่านนาให้ข้อมูลว่าเราใช้ e-filing เนี่ยเป็นเรื่องหลักในการดำเนินการทางการแพ่งอันนี้เป็นเรื่องของการส่งเอกสารเลยนะครับแต่ขณะเดียวกันในเรื่องระบบ COS นั้นเนี่ยนะครับสำนักงานศาลยุติธรรมเองไม่ได้เลิกนะครับยืนยันว่าไม่ได้เลิกนะครับแต่เราจะปรับให้มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของคดีอาญานะครับเราจะมีอีกหลายๆรูปแบบที่เอามาเติมเต็มในระบบ COS ให้สมบูรณ์นะครับเรามีแผนพัฒนาระบบ COS ตอนนี้นะครับทำเป็นแผนเร่งด่วน แผนระยะกลางแล้วก็แผนระยะยาวนะครับแผนเร่งด่วนที่เราพัฒนาไปแล้วเนี่ยนะครับก็มีการให้บริการยื่นคำร้องในคดีอาญา ในส่วนของการขยายเวลาอย่างที่ท่านคณะให้ข้อสังเกตมานะครับขณะเดียวกันเราก็ยังมี ในเรื่องอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถอนฟ้องการ พยานเพิ่มเติมการยื่นเอกสารในคดีอาญาเนี่ยเริ่มเข้ามาได้ในระยะเร่งด่วนที่เราเริ่มฟื้นฟูระบบนี้ขึ้นมาหลังจากที่ระบบนี้มีข้อขัดข้องนะครับส่วนในระยะสั้น นะครับเราจะเปิดระบบนี้เพื่อคุ้มครองอีกหลายๆกลุ่มนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคุ้มครองสวัสดิภาพของประชาชนพวกยื่นคำร้องปิดเว็บไซต์ผิดกฎหมายนะครับหรือการ ใช้ในคดีแรงงานนะครับเราเริ่มดึงเข้ามาแล้วอันนี้เป็นการพัฒนาระยะสั้นส่วนการพัฒนาในระยะกลางนะครับเราก็จะมีการเพิ่มฟังก์ชันการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่มากขึ้นแต่มันจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาแต่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในแผนพัฒนาของเราอยู่แล้วนะครับมีพัฒนาระบบทนายขอแรงพัฒนาระบบคดีอาญาในรูปแบบของ e-form เราจะพยายามไม่ให้ใช้เป็นระบบ PDF ละต้องมากรอกข้อมูลผ่าน e-form นะครับซึ่งจะทำให้ระบบมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในระยะยาวนะครับเราก็ยังเอา e-form เนี่ยจะพัฒนาไปให้ครอบคลุมในทุกๆขั้นตอนของการดำเนินคดีด้วยนะครับซึ่งเมื่อระบบตรงนี้มันพัฒนามาได้อย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ยผมเชื่อมั่นว่า เราก็จะมีระบบในการให้บริการประชาชนที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับผมเองขอขอบคุณทุกๆข้อสังเกตของท่านสมาชิกทุกๆท่านนะครับอีกหลายๆระบบเนี่ยเราคงยังไม่หยุดการพัฒนานะครับก็จะน้อมรับไปเป็นข้อสังเกตในการพัฒนาระบบของศาลยุติธรรมให้ดีขึ้นเพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับมี